เธอ
ไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็ตามออกมาได้แล้ว
ไรเดอร์ที่ไหนแล้วนะเธอ
นักแสดงมันโตหมดแล้วมั้งไอ้นักแสดงเด็กอะ
โอ้ยโตหมดแล้ว stream อีกจักรวาล <laughs> ใช่ใช่ stream อีกจักรวาลหนึ่ง อ๋อแล้วมันเป็นสตีฟตัวปลอมมันไม่รู้หรอกครับว่าสตีฟตัวจริงกำลังไล่ฆ่าพวกมันอยู่
เฮ้ยคุณทอมไอ้นั้นเอาแนนซี่มาแล้วคุณทอมสตีฟมา
เฮ้ย
ครบเลยเนี่ยสามตัวเนี่ยเออ
นี่ทีมงาน <laughs> ทีมงาน Stranger Things เหรอ ทีมงาน Stranger Things วะเอาดิ
เออ
โจนาธานก็มาแทนซี่ก็มีสตีฟก็ต้องมาด้วย
สรุป สรุป killer เอาเดโมกอร์กอนมา
เรียบร้อย Stranger Things ในเวอร์ชันแต่ซีซั่น4ได้กำเนิดกันแล้ว
เฮ้ยมันรู้ว่ะ <laughs> ไอ้แนนซี่มันรู้มันคิดเหมือนเรา
ลิน9 วิลิน9 วิ
เอาวี
โอ้ยมันรู้ว่าผมมีเข็ม กูพับเลยกูรู้ทันเว้ย
มันเข็มคุณทำเสร็จยังน่ะ
ไม่ใช่เข็มผมฝังไอ้นี่ไปโทรศัพท์ไป
อ๋อ
เออแย่ละ ผมไอ้นี่ไปละอะไรนะไปโคตรนมไหม
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับ
มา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 เอาจับ
ฮัลโหลครับ
ไม่ยอมปล่อยอ่ะ เอ้าคุณหอม
ก็เธอเป็นรับเองด้วยตัวเองไม่ได้เลยไง
อีเฟิงหมินลาวจัดเลย ได้แรงไหมโอ้แทงหลังก็ไม่มี
ทำไม ไม่มีอันนี้ดิไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกับเราไง ดูทรงถ้าลงมาในโดนซ้ำตายแน่เฟิงหมินอะ ปล่อยมันอยู่บนนั้นไปก่อน เอ้ย กูอีกแล้วเหรอ พับเลย ไม่เชิงไม่เยอะอย่างไม่อะไรทั้งนั้น ไปหาเฟิงหมินครับไปหาเฟิงหมิน มันพุ่งไปหาเฟิงหมินเลย
ผมเจอผมเจอผม พังก่อนพังเครื่องก่อนแวะพังเครื่องก่อน
โอเคเฟิงหมินวิ่งมาฟังผมละ เข้าบูน อ้าวไม่เข้าบูนล่ะ
เอาเฟิงหมินตายนะ
นี่เฟิงหมินไม่เข้าบูนล่ะ โอ้อีควายเอ้ยแทนที่จะวิ่งเข้าบูน มี balance เหรอ
ช่วยไม่ได้ควาย มี balance ก็ช่วยไม่ได้หรอกลินมัน fade ยาว ตัวเองก็จะตายห่าตายโหงอยู่ละ
สองอย่างผมว่ามันอะไม่มีแทงหลังกับแทงวืด มีสองอย่างอะ
จุกก็ว่าว
อาจจะเป็นหนึ่งในสองนี้ก็ได้ โอ้ดีงั้น
แนนซี่เต็มที่เลย
แนนซี่แม่งรับให้เลย ผมกำลังเติมเชื้อเพลิงในบ้านฟ้านะครับ โอ้แนนซี่บล็อกล้มเลยอะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ผมไปดึงแนนซี่ให้นะ
หัวหมูเหรอ
มีหัวหมูครับใช่
ไล่ผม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 
โอเคคุณเคเข้าบุญหรือแนนซี่หรืออีเฟิงหมินเข้าบุญอ่ะ
ทิ้งผมทิ้งผม เข้าบูน
เจอเฟิงหมิน
เรื่องของมึงเฮ้ยกูช่วยไม่ได้ละ
อุ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษทีจ้ะแนนซี่ ฉันจะดูแลแค่เธอเท่านั้นแนนซี่ ไอ้โจนาธานมันก็แค่ไอ้คนที่มาที่หลังเธอ
อ๋อแต่สุดท้ายเขาก็ลงเอยกับโจนาธาน
มานี่
สตีฟได้แค่ครั้งเดียวกูทอมโจนาธานได้หลายครั้ง
เอาก็นี่ไงเนี่ยแนนซี่วิ่งตามสตีฟเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วว่า ของตัวนี้มันอยู่ที่หน้าตาและทรงผม
ตายไปซะ
ว้าย <laughs> แล้วมันเลือกกู แล้วมันเลือกกูเลย เฮ้ยยังอย่าเพิ่งเยอะยิงดิอย่าเพิ่งเยอะยิงอย่าเพิ่งเยอะยิงอย่าเยอะหยั่ง ก็บอกแล้วอย่าเพิ่งเยอะยิงอย่าเยอะหยั่ง เอออย่าเพิ่งเยอะยิงเนี่ยก็เยอะหยั่งหน่อยไหมอย่าเพิ่งเยอะยิงเยอะหยั่งดิกูบอกแล้ว
มันเติมเครื่องไหนวะ
อย่าเพิ่งยิงเข้าใจป่ะ แนนซี่พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะจ๊ะแนนซี่แต่พี่ต้องใช้ไม้ไก่นี่ซะก่อน
ทอมไอแนนซี่มันเติมเครื่องไหน
เติมเครื่องมันฝาครับ
โอเค
กูพับเลยกูรู้ทันเว้ยกูรู้ทันเว้ยกูรู้ทันเว้ย อ้าวพลังแค่10%มึงโดนกูแหละ มึงพลังแค่10%รู้จักเปล่าเพื่อนนะรู้จักพลังแค่10%หรือเปล่า <laughs> ยาวกูบอกเลยงานนี้เดี๋ยวกูยาวแน่ เปิดประตูไหนอะ
ยังไม่ได้เปิดเลยอุ้ยมีโนวันไอ้เหี้ยผมกำลังแกะ คุณทอม
อ้าวผมขอโทษ
โนวันมันอยู่ตรงนี้
พวกคน ผมไม่รู้อยู่ตรงนี้
แต่ผมลุกเองได้ผมลุกเองได้
คุณเคผมดึงให้ผมกำลังดึงให้ผมกำลังดึงผมดึงมันให้ผมดึงมันออกให้
แกะเลย มันไม่รู้มันไม่รู้ลากออกให้ไกลเลยมันไม่รู้ว่าเรามีบูธตรงนี้
ไกลครับไกลไกลไกลผมลากไกลแน่นอนไม่ต้องห่วงคุณเคไว้ใจเชื่อมั่นใน10%ของผม ไอ้เหี้ยไม่มีไม้กูโดน แล้วเขาบ้านฟ้าแล้วก็โยกไปประตู
อย่าลากเข้าไปในบ้านนะ
ไม่พาเขาประตูพาประตูพาไปประตูเลย
บูธอยู่ในบ้าน
พาออกประตูดิแต่กันนั่นแหละอันนี้ออกประตูเลย
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกยื้อให้ก่อนยื้อให้ก่อน
มาเอาผมมาเอาผมไม่ได้แล้วมันไล่ผมแล้ว มันต้อนมาออกประตูแล้ว อันนี้พลัง10%นะกูบอกเลยเป็นไงมึงโดนกูยากแน่ ลินก็ลินแต่วิ่งตามกูไม่ทันหรอก
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง
เพราะสตีฟแฮริงตันนะ แนนซี่ถึงยังมีชีวิตอยู่
เย็ดเค
เยเค
รอดหมด3คนที่เป็นตัวสแต็กตัวติง DLC นี้รอดหมดเว้ย
ยกเว้นตัวประกอบไปตัวประกอบตาย
เออประกอบตายไอ้เหี้ย